ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตแล้วก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดกัน และก็ต้องบอกเลยว่าผวากันทั้งป่าครับมีรายงานจากฝั่งของเขมรเองว่าเครื่องบินรบของไทยเราเนี่ยขึ้นบินอีกแล้วนะครับมันก็เลยทำให้ทหารเขมรนั้นวิ่งป่าแตกกับการยึดน่านฟ้าของไทยเราที่ได้ยินแค่เสียงก็กระเจิงกันทั้งป่าแล้ว พร้อมกับยังมีอีกหนึ่งเรื่องราวอัปเดตที่เรียกว่าเป็นเรื่องใหญ่ไม่แพ้กันครับก็คือฮุนเซนเริ่มเปิดสงครามข่าวเร่งโจมตีไทยเรามากยิ่งขึ้นและมันหนักหนากว่าเดิมมากๆนะครับมีการใส่ร้ายป้ายสีต่างๆนานาถึงขั้นที่เอาโล่มนุษย์เนี่ยมวลชนมาเกี่ยวข้องด้วยและที่สำคัญไปกว่านั้นครับกลาโหมไทยเราจะไม่คุยเรื่องเปิดด่านกับเขมรปิดไป100 500 ปีเนี่ยก็ท้าฮุนเซนไปเลยก็กลายเป็นว่าเรื่องราวเนี่ยเด็ดดวงทั้งนั้นเลยเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนไทยของเรากันก่อนที่มีคลิปออกมาครับบวกกับการโพสต์ของทหารเขมรที่แตกตื่นกันเป็นผวังกันเลยนะครับเพราะทหารเขมรมีการลงคลิปอ้างว่าเมื่อเวลา 10 นาฬิกานั้นเครื่องบินรบของไทยครับได้ขึ้นบินเหนือพื้นที่บริเวณภูผีซึ่งจุดภูผีนั้นเนี่ยเหมือนจะยึดที่มั่นบริเวณนั้นไว้อยู่นะครับก็เลยกลายเป็นว่าผวาเครื่องบินรบไทยมีหลายหน่วยของเขมรนะครับโพสต์ออกมาเป็นเสียงเดียวกันว่าฉันตกใจมากวิญญาณแทบออกจากร่างเลยซึ่งการโพสต์เนี่ยก็คล้ายกับว่าเมื่อไม่นานมานี้ได้ยินเสียงเครื่องบินรบของไทยบินเลียบมาตามแนวพรมแดนไทยกัมพูชาทำให้บรรยากาศแถวนั้นเนี่ยค่อนข้างตึงเครียดอยู่พอสมควรถึงกับครวญครางกันเลยทีเดียวนะครับก็เราเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าเราจะมีการส่งเครื่องบินรบขึ้นบริเวณในพื้นที่นะครับก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะแต่พอไปดูฝั่งข่าวเขมรเนี่ยโอ้โหทั้งมีการแอบถ่ายบนท้องฟ้าพร้อมกับบ่นอะไรพึมพำไม่รู้นะครับได้ยินเสียงเครื่องบินไอพ่นในคลิปชัดเจนแล้วดึงกับตะโกนลั่นออกมากับด่านเขมรนะครับบอกว่าตายอีกแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้โหตายอีกแล้วมันมาอีกแล้วนะครับบอกว่าพี่น้องได้ยินเสียงไหมและก็ยังบอกว่าได้ยินแค่เสียงเท่านั้นแหละพี่น้องเอ๋ยไม่เห็นรูปร่างเลย 3-4 ครั้งแล้วนะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับด่านเขมรนะครับดูแล้วก็คงหวาดผวาไปตามๆกันกับศักยภาพของกองทัพอากาศไทยไม่น้อยเลยโชว์ความแข็งแกร่งตอนนี้ยึดน่านฟ้าเอาไว้ได้อยู่นะครับก็เหมือนเป็นการปรามเขมรแหละถ้าเกิดคุณจะอยากรบกับไทยเราเนี่ยคุณก็ต้องกล้าที่จะเอารับมือกับกริปเพนเอารับมือกับ F-16 ไทยเราด้วยเพราะฉะนั้นอย่ายั่วยุเยอะอย่ากล้าหือกล้าอือกับไทยเรานี่เป็นการเพียงแค่บินลาดตระเวนบินข่มขู่นะครับจริงๆเหมือนจะไม่ได้มีรายงานเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยนะครับแต่พอเขมรถ่ายคลิปแล้วก็กระพือข่าวมาเนี่ยก็เลยเป็นที่น่าสนใจกับสถานการณ์บริเวณแนวชายแดนงานนี้ก็น่าจะเตือนสติเขมรได้อยู่บ้างนะครับได้ยินเสียงกริปเพนเนี่ยอยากจะลองอีกครั้งใช่ไหมซึ่งก่อนหน้านี้อย่างที่คุณผู้ชมทราบกันนะครับการวางทุ่นระเบิดของเขมรก็ยังมีอยู่เป็นระยะแต่ในพื้นที่กองทัพภาคที่2ครับแนวหน้าของเราเนี่ยก็ยืนยันการันตีว่าทหารไทยมีขีดความสามารถแบบที่เรียกว่าแสบกว่าเขมรเยอะเลยถ้าเกิดให้เราเนี่ยแทรกซึมเข้าไปปฏิบัติการแบบที่ด่านเขมรทำนะครับโดยที่ไม่ต้องคำนึงถึงปฏิญญาต่างๆหรือว่าหลักสิทธิมนุษยชนใดๆเนี่ยเราก็สามารถทำได้ดีกว่าเขมรด้วยเพราะขีดความสามารถของเราและก็กำลังพลนั้นทำได้แสบกว่าเยอะเลยอันนี้เป็น พันตรีพดุงเดชนะครับเป็นรองผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 12 กองกำลังสุรนารีที่ออกมาเปิดเผยว่าถ้าเกิดเราอยากจะทำแบบเขมรมันก็ไม่ยากเลยยังไงเราก็ทำได้อยู่แล้วมาต่อกันที่อีกเรื่องราวหนึ่งครับเรื่องนี้หลังจากที่เกมพลิกตามแนวชายแดนและดูเหมือนไทยเราเนี่ยจะเป็นต่อกับเขมรมากกว่ากับการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพราะเราเนี่ยยืนกรานเรื่องนี้มาโดยตลอดแต่ว่าล่าสุดครับทางฝั่งเขมรเองก็มีการโจมตีด้วยสงครามข่าวสารเราเยอะแยะหลายประเด็นมากมายเลยแบบที่เราเนี่ยจะแก้ข่าวไม่ทันด้วยนะครับคือมาวันเดียว 3-4 ข่าว 3-4 เรื่องสำหรับเขมรเองและเรื่องราวล่าสุดนั้นกองทัพบกก็ได้ออกมาตอบโต้ทุกประเด็นเลยโดยเฉพาะประเด็นที่ฮุนเซนเองครับออกมาพูดถึงศพทหารแนวชายแดนไทยกัมพูชาบอกว่าเป็นร่างของทหารไทยเราบ้างทหารไทยเราไม่เก็บส่วนทหารกัมพูชานั้นเก็บหมดแล้วซึ่งเรื่องนี้ครับกองทัพบกก็ได้ออกมาตอบและก็ซัดเขมรไปอีกรอบนึงครับกรณีร่างทหารบริเวณแนวชายแดนซึ่งกองทัพบกเองก็ตอกย้ำว่าร่างที่ตกค้างอยู่บริเวณแนวชายแดนนั้นเนี่ยเป็นของทหารกัมพูชาครับที่ได้มีการเสียชีวิตเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาซึ่งฝ่ายกัมพูชาเนี่ยได้ปล่อยทิ้งไว้ในพื้นที่การรบจนเกิดการเน่าเสียส่งกลิ่นกระทบต่อชุมชนของทั้งสองฝั่งเลยครับแล้วทหารไทยเราเนี่ยก็ได้พยายามท้วงติงเพื่อเรียกร้องให้ฝ่ายกัมพูชามาจัดเก็บเพื่อที่จะนำร่างเนี่ยไปดำเนินการตามประเพณีให้เหมาะสมแต่ว่าเขมรนั้นไม่ดำเนินการเลยครับปล่อยเอาไว้แบบนั้นแล้วก็เป็นที่น่าเสียดายมากๆนะครับที่ผู้นำอาวุโสเนี่ยกลับเมินเฉยต่อทหารดังกล่าวเรียกว่าแทบจะไม่เคารพเกียรติและก็ศักดิ์ศรีความเป็นทหารเลยทัพบกของเราก็เลยตอกหน้าหงายไปนะครับบอกว่ามุ่งหวังเพียงแต่สร้างปรากฏการณ์ข่าวหรือว่าบิดเบือนข้อมูลทั้งที่มีหลักฐานและก็ภาพถ่ายปรากฏในพื้นที่จริงให้ได้พิสูจน์ทราบกันโดยชัดเจนอยู่แล้วอันนี้เป็นเรื่องแรกที่เราตอบโต้เขมรไปนะครับอีกเรื่องหนึ่งกรณีเฉลยศึกกัมพูชาทั้งหมด18นายนะครับเราก็ได้ชี้แจงกับเขมรไปบอกว่าที่ผ่านมานั้นฝั่งไทยเราเนี่ยควบคุมได้ทั้งหมด20นายกับเฉลยศึกนะครับแล้วก็ได้ส่งกลับไป2นายที่มีอาการบาดเจ็บและก็สติฟั่นเฟือนแล้วปัจจุบันยังคงเหลืออยู่18นายครับซึ่งไทยเราก็ได้ดูแลตามหลักสากลแบบดีมากๆภายใต้การสังเกตการของ ICRC อย่างต่อเนื่องการจะปล่อยเฉลยศึกนั้นเนี่ยก็จะทำได้เมื่อสถานการณ์ความเป็นปรปักษ์สิ้นสุดลงแต่ว่าขณะนี้เขมรเองก็ยังคงสร้างสถานการณ์ครับล่อวางทุ่นระเบิดและก็เผยแพร่ข้อมูลเท็จอย่างต่อเนื่องอันนี้เราก็ตอบโต้เขมรเป็นเรื่องที่2ครับส่วนอีกเรื่องนึงอีกประเด็นนึงที่มาแบบสดๆร้อนๆนะครับที่กล่าวหาใหม่กับทหารพรานของไทยเราบริเวณแนวชายแดนซึ่งกรณีนี้ครับสื่อกัมพูชาเนี่ยอ้างว่าทหารพรานไทยเราทำร้ายและก็ข่มขืนหญิงสาวชาวกัมพูชาในพื้นที่บ้านสวายเจ๊กดูครับแต่ละข่าวที่เขมรโยนมาเนี่ยถี่เข้ามากนะครับแล้วมันมีนัยสำคัญมากนะที่โยนข่าวมาถี่แบบนี้เนี่ยเหมือนจะเบี่ยงเบนประเด็นหลายต่อหลายประเด็นที่เกิดขึ้นกับกัมพูชาและก็ปัญหาเกี่ยวกับทุ่นระเบิดปัญหาเกี่ยวกับตามแนวชายแดนซึ่งเรื่องเกี่ยวกับทหารพรานนี้นะครับกองทัพบกของเราเนี่ยแล้วก็พบว่าไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดนะครับเป็นการสร้างข่าวบิดเบือนข้อเท็จจริงเพื่อต้องการที่จะใส่ร้ายป้ายสีในเรื่องที่ไม่ดีเพื่อหวังทำลายภาพลักษณ์ของไทยเราด้วยแล้วเราเองก็ย้ำว่าปฏิบัติการของฝ่ายไทยเนี่ยจะอยู่ภายใต้กรอบกฎหมายและกติกาสากลอย่างเคร่งครัดแล้ว เราก็งัดข้อกับฮุนเซนอีกรอบนึงครับก็บอกว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาฝ่ายกัมพูชาเองมักจะใช้วิธีสกกระปรกทั้งการสร้างเรื่องเท็จลวงโลกแล้วก็เชื่อว่ามีเฉพาะประเทศกัมพูชาเท่านั้นแหละที่จะเชื่อเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับเพราะเหมือนถูกบังคับไม่เข้าถึงเนื้อหาข่าวสารต่างๆเนี่ยให้อยู่ในกรอบของที่ฮุนเซนต้องการนี่ก็เป็นการตอบโต้ของกองบัญชาการกองทัพไทยเราครับหลังจากเขมรโหมข่าวมาแบบโอ้โหอึกทึกครึกโครมนะครับเยอะจริงๆนะแล้วข่าวแต่ละข่าวเนี่ยเราต้องตามแก้ตามเก็บอยู่แบบนี้โดยเฉพาะเรื่องที่ใส่ร้ายด่านพรานไทยเราเนี่ยนะครับที่สร้างเรื่องออกมาเป็นตุเป็นตะทั้งเข้าโรงพยาบาลทุกสื่อของเขมรเนี่ยเล่นข่าวนี้กันอุตลุดแล้วก็เตรียมที่จะเอาข่าวปลอมแบบนี้เนี่ยไปฟ้องโลกด้วยนะครับออกมาอ้างถึงแรงงานสาวชาวกัมพูชาเนี่ยถูกทหารพรานของไทยเรา7คนนะทำร้ายและก็ข่มขืนขณะเดินทางกลับประเทศทั้งที่เราเองก็ปฏิเสธออกไปแล้วว่าเป็นข่าวปลอมแน่ๆอ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเขมรนะครับเราก็ต้องตอบโต้ไปแบบนี้แหละโยนข่าวปลอมมาเราก็สวนด้วยความจริงกลับไปส่วนอีกเรื่องราวหนึ่งครับก็เดี๋ยวมาพูดถึงสถานการณ์ความตึงเครียดตามแนวชายแดนกันบ้างกับกระทรวงกลาโหมของไทยเราที่ได้ออกมาบอกว่าเราจะดำเนินการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเนี่ยทั้งหมด13พื้นที่เลยนะครับตอนนี้ก็เก็บได้ทั้งหมด5พื้นที่แล้วจากนั้นจะดำเนินการต่อในอีก8พื้นที่หากได้สำเร็จก็จะขยายเพิ่มขึ้นไปอีกครับเนื่องจากมีทุ่นระเบิดจำนวนมากและก็ไม่สนเขมรด้วยว่าคุณจะเก็บด้วยหรือไม่เก็บเนี่ยเราจะเก็บอยู่ฝ่ายเดียวก็ได้ท้าให้ฮุนเซนเนี่ยปิดด่านไป500ปีเลยรวมถึงการปลดปล่อยเชลยศึกเนี่ยก็ต้องแสดงความไม่เป็นปรปักษ์กับไทยเราก่อนเราถึงจะมีการปล่อยก็เรียกว่าตอนนี้เกมเนี่ยมันพลิกเข้าทางไทยเรามากขึ้นนะครับโดยเฉพาะเรื่องเก็บกู้ทุ่นระเบิดเนี่ยที่เรายืนหยัดเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยแล้วเรื่องนี้เนี่ยนานาชาติสนใจทั่วโลกสนใจเกี่ยวกับการเก็บกู้ทุ่นนะครับโดยเฉพาะอเมริกาเนี่ยที่พอรู้ความจริงในมุมของฝั่งไทยเราก็กลายเป็นว่าจะไม่เอาเรื่องภาษีมาเกี่ยวกับความมั่นคงตามแนวชายแดนแล้วนะครับก็เป็นการเก็บกู้ทุ่นเราก็บอกความจริงไปสงสัยข้อมูลแรกเนี่ยจะไปเชื่ออันวาเชื่อมาเลเซียเชื่อเขมรนะครับก็เลยบอกว่าเฮ้ยจะเอาภาษีมากดดันไทยมาบีบดันไทยแต่ว่าพอรู้ความจริงแล้วเนี่ยทางนายกอนุทินนะครับก็ได้ออกมาพูดชัดเจนว่าจะไม่มีการเกี่ยวเนื่องกันซึ่งเราก็ต้องเร่งเก็บกู้ทุ่นระเบิดให้มากขึ้นด้วยตอนนี้จะไปหวังพึ่งมาเลเซียไม่ได้นะครับเพราะว่าเดินตัวเอียงมาเลยผมยังจำได้ติดตาเลยในการอ่าน paper ของมาเลเซียที่รายงานนะครับบอกว่าทุ่นระเบิดนั้นเนี่ยเป็นทุ่นระเบิดเก่าจนสุดท้ายเนี่ยมาแก้ข่าวแล้วข่าวที่แก้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีการแก้อะไรมากมายซึ่งคนที่เชื่อก็เชื่อไปโดยเฉพาะนานาชาตินะครับเป็นถึงประธานอาเซียนนะแต่ว่าข้อมูลผิดพลาดเนี่ยผมคิดว่าอาจจะไม่ผิดพลาดอาจจะเป็นการร่วมมือกับเขมรก็ได้นะครับงานนี้เราก็ต้องยึดหลักสากลเอาไว้ก่อนนะครับเพื่อที่จะไม่ให้เป็นเป้าของเขมรในการโจมตีเพราะว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดเราเดินหมากพลาดไปปั๊บเขมรก็จะเอาจุดนั้นมาโจมตีไทยเราทันทีก็ต้องรออัปเดตติดตามกันหลังจากนี้แต่ที่แน่ๆกริปเพนกับ F-16 นั้นพร้อมประจำการพร้อมที่จะให้เขมรชิมลางอีกรอบหนึ่งยังไงรออัปเดตกันนะครับเอาล่ะในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิป